ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ วิธีใส่ไฟหน้า C6 นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ถอดหลอดเดินออกมาก่อนนะครับ ขั้วปลั๊กก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับผมสามารถใส่ได้เลย แล้วก็เอายางออกก่อนนะครับ ยางตัวรองตัวนี้นะครับเอาออกมาเลยครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือ หมุนหาล็อกเอาเพจตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับ ออกได้แล้ว ก็ใส่ตัวเพจเข้าไปก่อนนะครับ ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็นำหลอดมา ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ใส่อย่างนี้เลย นี่นะครับยัดเข้าไปอย่างนี้ ตัวพัดลมก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ยัดได้เลยตัวนี้จะใส่ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าติดแบต อ่าได้แล้วแล้วก็หมุนเข้าเพื่อหาล็อกมันนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ พอแน่นแล้วก็ใส่ขั้วนะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับ นี่นะครับผม สีขาวนวลนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ใส่ฟิล์มไปนะครับ มันจะดูน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นี่นะครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แน่นนะครับ ขยับดูไม่เป็นไรนะครับ ไฟก็ประมาณนี้นะครับ ขาวนวลนะครับผม ขอบคุณมากครับ